ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะ ลูกค้าในช่วงยามบ่ายๆที่แบบว่า ความร้อนก็คือ เริ่มจะทุเลาลงบ้างแล้วนะคะ ลูกค้า ช่วงบ่ายนะคะ มาวันนี้นิชาจะมาจัดนำเสนอไม้หน้าใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกค้า หน้าใหญ่ๆแล้วนิชาจะบอกว่าชุดนี้ การันตีเรื่องความสวยทุกแผ่น นะคะ ทุกแผ่นเลย แต่เขาจะเป็นไม้มะม่วงป่านะคะ ลูกค้านะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบไม้มะม่วงป่า อันนี้มีมีลูกค้าจริงๆนะคะ ลูกค้า มีลูกค้าที่ชื่นชอบ ไม้มะม่วงป่าจริงๆ ซึ่งถ้ามีเขาจะบอกนิชาเลยว่าให้ทัก พี่มาด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ว่า คือนิชาแบบ แบบลืมอะค่ะ เมมเบอร์บ้างอะไรแบบบางทีแบบ มันบางครั้งแบบ ลูกค้าเยอะค่ะ <laughs> ลูกค้าเนาะก็เลยจะโทรหาหรือทักหาพี่เขาไปแบบบางทีแบบจำชื่อเฟซไม่ได้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้า จริงๆจะมีลูกค้าแบบว่าชื่นชอบแล้วก็ รับตลอดเลยนะคะสำหรับพื้นมะม่วงป่า จาก จากตัวนิชาเองก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้านิชาเคย ทำบ้านนอกดาวนะคะ อยู่ ตอนที่แบบ บ้านยังไม่เสร็จอะไรประมาณนี้คือคือนานมากเหมือนกันนะคะ อยู่ อยู่แบบว่า ทุกวันนี้ก็คือแม่เขาก็มาอยู่ต่อนะคะ ซึ่งปูด้วยไม้มะม่วง มาประมาณเจ็ดปีแล้วนะคะ ลูกค้า ซึ่งไม้มะม่วงป่านะก็ยังสวยเหมือนเดิม แล้วก็ปลวกก็ไม่กินด้วย ไม่มีแมงอะไรกินเขาเลยนะคะ แล้วก็ แบบเราถูกันจนเลี่ยมแบบสวยมากเลย ไม้นี่เงาวับ เหมือนไม่เหมือนสีแบบ สีสวยอะค่ะ สีออกเหลืองๆนวลๆ แล้วก็ ตรงแกนเขานี่จะสวยมากนะคะ เป็นลายแบบสวยจริงๆนะคะ สวยยอมรับว่าสวยคือแล้วก็ ทนนะคะ ไม่ไม่ ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ไม้มะม่วงป่าถ้าเราเอาไว้แบบในร่มนะคะ ลูกค้าบอกเลย ว่าจะสวยมากเวลาลงสีสวยมากๆค่ะ สำหรับชุดนี้ ถึงจะเป็นไม้มะม่วงป่า แต่ว่า ความหน้าใหญ่ของเขาก็มีตั้งแต่หน้ายี่สิบหกเลยนะคะ ลูกค้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม แล้วก็สิบเก้านะคะ แล้วก็สิบแปดนะคะ แล้วก็มีสิบสามอยู่หนึ่งแผ่นนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดจะมีอยู่ยี่สิบแผ่นสำหรับไม้มะม่วงป่า ที่หน้าใหญ่และสวยทุกแผ่นนะคะ นิชากล้าการันตีเลย ลูกค้า ทักนิชามาได้นะคะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้แบบเบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ แล้วนิชาจะส่งรูปที่นิชาถ่ายให้ดูนะคะ สวยทุกแผ่นหรือไม่ก็ เข้ามาทาง เฟซบุ๊ก นิชาได้นะคะแล้วนิชาจะส่งรูปให้ดูนะคะลูกค้านะคะสำหรับรูป ทุกแผ่นการันตีความสวยเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเดี๋ยวนิชาจะมาเหมากันแบบ จัดกันแบบถูกๆกันเลยนะคะลูกค้านะคะจัดกันไปแบบถูกๆสำหรับตรงนี้ทั้งหมดมียี่สิบแผ่น ทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ หนึ่งจุดเก้า คือ คือเก้ากว่าๆแล้วค่ะลูกค้านะเกือบเกือบจะสองยกนะคะ ชุดนี้เกือบจะสองยกนะคะลูกค้าสำหรับการปูพื้นที่ ทั้งหมดจะได้อยู่ที่สามสิบเอ็ดตารางเมตรนะคะลูกค้า กว่านิดๆนะคะสามสิบเอ็ด ตารางเมตรกว่านิดๆนะคะลูกค้าสำหรับการปูพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่า แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะสำหรับไม้แผ่นใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้นะคะลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องปลวกแล้วก็มอดนะคะไม่ไม่กินเขาเลยนะคะ เพราะนิชากล้าการันตีเลยเพราะนิชาใช้เอง สำหรับไม้มะม่วงนิชาเคยใช้เองมาประมาณ อยู่กับไม้มะม่วงมาประมาณห้าปีเต็มๆ เขาจะอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรกินเขาได้เลยนะคะ จริงๆเลยไม่มีจริงๆขนาดปลวกอะ รอบบ้านนะคะปลวกรอบบ้านเลยแต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปกินเขาเลยนะคะ ไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรเขาเลยเขาอยู่เหมือนเดิมตลอดเลยค่ะสำหรับไม้มะม่วงป่า สำหรับลูกค้าที่กลัวนะคะไม่ต้องกลัวนิชาการันตีเลยนะคะ สำหรับชุดนี้เรามาเหมากันอยู่ที่ หมื่นแปดพัน นะคะลูกค้า หมื่นแปดพัน สำหรับไม้เกือบสองยก แล้วก็ได้อยู่ทั้งหมดยี่สิบแผ่น ก็จะตกอยู่แค่ยกละ เก้าพัน กว่าบาทนะคะลูกค้า เก้าพัน นิดๆนะคะลูกค้า สำหรับชุดนี้นะคะถูกมากนะคะลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะลูกค้าสำหรับไม้มะม่วงชุดนี้นะคะ เราเอาแบบอลังไว้ก่อนคือจะเป็นไม้มะม่วงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แผ่นใหญ่เราเอาไปปู ไว้โชว์หน้าระเบียงหน้าระเบียงแบบ ระเบียงบ้านหรือว่าระเบียงแบบ สำนักงานหรืออะไรยังไงก็ได้นะคะลูกค้านะ เราไว้โชว์ นะคะโชว์ความใหญ่ถึงไม้ของเราจะเป็นไม้มะม่วงป่า อาจจะเป็นไม้ที่ไม่ติดระดับเหมือนไม้อื่นเขา แต่ความทนและความสวยของเราก็คือ สู้เขาได้แน่นอนนะคะ สำหรับไม้มะม่วงป่าชุดนี้นะคะ จัดกันได้เลยนะคะสำหรับราคา หมื่นแปดพัน นิชาถือว่า เป็นราคาที่แบบว่า โอ้ยถูกมากร้านอื่นเขาคงไม่มีใครขายหรอกนะคะลูกค้า ลูกค้ามา มาเจอร้านนิชาเนี่ยนะคะลูกค้า รับรองได้กับไม้ ทุกชนิดคือราคาส่งจากโรงงานที่นิชา รื้อเองขายเองนะคะลูกค้าการันตีเรื่องความถูกนะคะลูกค้านะ จัดได้จัดเลยสำหรับ ไม้ชุดนี้นะคะลูกค้า อ่า โทรหานิชาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิชา ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาด มาดูไม้ช็อตเด็ดไม้สวยๆ และไม้ถูกๆกันนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเข้าไป ติดตามนิชาได้ในเพจนิชาค้าไม้แล้วก็ Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok ช่องทาง ไลน์ นะคะ ได้ทุกช่องทางนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวนิชาลืมนะคะ ลูกค้า เรามาดูความหนากันดีกว่านะคะ ลูกค้า โทษทีนะคะ บางทีแบบ ฝอยมากไปก็จะลืมนะคะ ประเด็นเลยนะคะ ความหนาจะอยู่ที่อ่านิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้าสามเซนครึ่ง แล้วก็อ่าอาจจะมี สามเซน นิดๆหรือไม่ก็สามเซนนะคะ การันตีเลยความหนาคือ ชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะคะสามเซนสามเซนครึ่ง แล้วก็ พูดกันง่ายๆก็คือนิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับความหนานะคะ นิ้วครึ่ง นะคะ แล้วก็สามเซนนะคะสำหรับชุดนี้ความหนา ความสวยการันตีอย่างว่านะคะ ลูกค้าความสวยการันตีเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าบ๊ายบายค่ะ